มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาผสมเกสรอินทผลัมกัน อินทผลัมเป็นพืชไม่สมบูรณ์เพศนะครับ ก็ตัวผู้กับตัวเมีย ต้นตัวผู้ตัวเมียก็จะต่างกัน ต้นตัวผู้ก็จะมีออกกาบแล้วก็เป็นจั่นลักษณะนี้นะครับ จั่นจะเป็นดอกเห็นไหมครับ เพราะนั้นเราต้องเอาเกสรตัวผู้ที่เป็นดอกเนี่ยเป็นผงเกสรเนี่ยมาผสมช่วยกับจั่นตัวเมียที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ จั่นตัวเมียก็จะเป็นเม็ดเม็ดนะครับ เดี๋ยวไปดูของจริงกันครับว่าเป็นยังไง มาดูจั่นตัวเมียครับ อัมเอ็ดดาฮานเนี่ยจะมีหนามเหลืองนะฮะ หนามก็จะเหลืองนะฮะแต่นี่เราตัดหนามไปบางส่วนเพื่อง่ายต่อการทำงานนะครับ เริ่มต้นเนี่ยสำหรับคนเพิ่งปลูกนะครับ การทำงานเราต้องตัดหนามออกก่อนนะครับ ตัดหนามทิ้งเพื่อให้ง่ายต่อการทำงานนะครับ หนามอินทผลัมจะแหลมมากเลยนะครับ อันนี้เป็นจั่นตัวเมียนะครับ เราต้องเอาผงเกสรตัวผู้มาผสม เริ่มต้นเนี่ยเราต้องดูว่าเกสรเนี่ยกาบของจั่นเนี่ยมันแตกหรือยัง ถ้ายังไม่แตกแบบนี้นะครับ ยังไม่พร้อมผสม แต่ถ้าแตกแล้วเนี่ยตะกี้เราช่วยมันออกมานะครับ ช่วยตัดนะครับ เหลืออีกข้างเดี๋ยวผมตัดนะครับ เราก็เอากาบจั่นออกนะครับ พอกาบจั่นออกเราก็มาคลี่ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นเม็ดอินทผลัมเป็นเม็ดจั่นตัวเมียนะครับ จะเป็นเม็ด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 ช่วงที่ผสมดีที่สุดจะเป็นช่วงเช้านะครับ เพราะมีความชื้นใกล้เที่ยงละ เราก็มาช่วยด้วยการฉีดน้ำมาฉีดฟอกกี้นะครับ ฉีดไม่ต้องเยอะนะครับ ฉีดเพื่ออะไร เวลาเราเอาผงเกสรมาผสมกันเนี่ย ก็จะช่วยในการยึดเกาะผงจะจับได้ดีขึ้น อันนี้เป็นผงเกสรตัวผู้ที่เราผสมมาแล้วนะครับ เราก็ฉีดไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการผสมเนี่ยแค่นี้เองครับ เราก็จะได้เกสรตัวเมียซึ่งผสมกับเกสรตัวผู้แล้ว แต่เราจะตั้งเทสทดสอบไว้อย่างนี้นะครับ อีกอันนึงเนี่ยเราผสมแล้วนะครับ ผสมเนี่ยเราครอบไว้ไม่ให้ตัวผึ้งหรือแมลงต่างๆ มาแบ่งเกสรไป แต่ตัวเนี่ยเราจะตั้งไว้แบบนี้นะครับ ปีที่แล้วเราก็ทดสอบให้ดูแล้วนะครับ ว่าเปรียบเทียบกัน แต่ลักษณะก็ติดเหมือนกัน ตัวอัมเอ็ดดาฮานเนี่ยผลลักษณะจะมีสีส้มโอโรสนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลูกก็ใหญ่พอประมาณนะครับ สวยผิวสวย หวานกรอบแทบไม่ติดฝาด หรือใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ไปดูที่มันเจริญเติบโตเสร็จแล้วนะครับ ว่าเป็นลักษณะยังไง ก็หลังจากผสมเกสรไป ก็ระยะเวลาในการติดผลเนี่ยก็อีกประมาณ 5 เดือนนะครับ ประมาณ 5 เดือนถึงจะได้ทานผลผลิต เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งว่าจะติดผลเยอะขนาดไหนนะครับ จะมาอัปเดตให้ดูครับ